สวัสดีชาววันพุธทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงให้ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปขึ้น The Star ค่ะ ไพ่ดวงดาวนะคะ คุณกำลังก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบและความหวัง ใช้โอกาสนี้ในการฟื้นฟูตัวเองแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ การเงินนั้นเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้า คุณมีความสามารถในเรื่องการบริหาร การเงิน มีความสามารถในการหาเงินหารายได้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เตรียมตัวรับโอกาสใหม่ๆทางการเงินที่กำลังจะเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนการงานนั้นเป็นไพ่ราชาถือเหรียญ งานมีความมั่นคงและก้าวหน้าดี มีรายได้ที่แน่นอน คุณจะได้รับความไว้วางใจให้ควบคุมดูแลงานสำคัญ เจ้านายและเพื่อนร่วมงานให้การยอมรับค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอยู่ค่ะ สุขภาพนั้นขึ้นเดอะฟู ระวังปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าข้อเท้า เดินเหินไปไหนก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ระวังการหกล้มหรือตกจากที่สูง อย่าประมาทค่ะ ดวงความรักขึ้นไพ่หนึ่งดาบค่ะ ถ้าหากยังโสด ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า คุณกำลังจะพบรักใหม่ แต่ความรักครั้งนี้อาจจะมาพร้อมกับความท้าทายค่ะ สำหรับคนที่มีคู่ ความรักยังคงราบรื่นดี อาจมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆ เมื่อมีปัญหาก็ให้รีบเคลียร์รีบคุยนะคะ รีบหาทางแก้ไข อย่าปล่อยทิ้งเอาไว้ เพราะว่าเรื่องเล็กอาจจะเป็นเรื่องใหญ่โตได้